สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกลือรักษาทุกโรค ดำเนินรายการโดยผมพี่เสาเองโอ้โห เรามาถึงเทปที่สองจนได้นะครับไม่น่าเชื่อเลยโอ้โหในฐานะผู้ดำเนินรายการผมภูมิใจจริงๆเลยครับถ้างั้นขอเสียงปรบมืออันกึกก้องให้กับรายการของเราเลยครับ
งบหมดพี่ ไม่มีคนดูแล้ว
ครับงบหมดไม่มีคนดู แล้วมันมาถึงเทปสองได้ยังไงวะ <coughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาพบกับเคสแรกของเรากันเลยดีกว่าครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแขกรับเชิญยังไม่มาเลยพี่
แขกรับเชิญก็ยังไม่มา งบก็หมด คนดูก็ไม่มีเออมันมาถึงเทปสองได้ยังไงวะ เฮ้ยเอาเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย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 น้องเอาเบรกโอ้ยยับเลยเอ้ยอุ้ยขอบคุณเอ้ย โอ้โอ้โอ้ครับพี่สวัสดีโอ้ยสวัสดีครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมครับ เอ่อเอ่อถ้างั้นก็แนะนำตัวกับคุณผู้ชมได้เลยครับผม
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
ครับ
เมื่อกี้มีเรื่องมา
ไม่แปลกใจเลย
ขอเสริมหล่อแป๊บนึงนะ
ครับผมโอ้โหมึงไม่ไปด้วยกันเรียบร้อย ครับ
หิวน้ำอ่ะ
หิวน้ำครับผมครับอ๋อก็เป็นน้ำพี่แต่ก็กินได้ครับไม่ต้องขอครับไม่ต้องมีมารยาทเลย สดชื่นระบาย
มาดิ เริ่มเลย เสียเวลา
โอ้เสียเวลาเหรอครับโอ้เสียเวลาตรงมึงเนี่ยนะครับ
ฮะ
ครับผม
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไม่มี ไม่มีกับแอมแอมอืมเอาหนึ่งอืมเนี่ยครับครับผมเออผมว่าข้ามข้ามแนะนำตัวไปเลยดีกว่าครับ ปรึกษาเลยดีกว่าครับมีปัญหาอะไรมาปรึกษาผมครับผม
ผม
ครับ
มีปัญหาเรื่องแบบชอบไปแซวชาวบ้านเขาอย่างเงี้ย
อ๋อชอบไปแซวชาวบ้าน
เจ็บตัวกลับมาตลอดเลย
โดนกระทืบกลับมาตลอดเลย
ใช่
ก็เลยอ๋อนี่ก็เลยเป็นแผลโดนเนี่ยแปะนี่แปะเกาะเอี๊ยะเป็นแผลโดนกระทืบมา
ไม่ใช่ครับ อันนี้มันเป็นสไตล์ของผม
เป็นสไตล์
ใช่ครับ เด็กแว้นครับ
เด็กเด็กแวนแอปแอปแอปปวดฟันแอปฟันโคสแอปทำไมวะ
ล่าสุดผมไปแซวเด็กคอนแวนต์มาครับ
สภาพไม่น่าแซวเด็กคอนแวน
เฮ้ย
สภาพน่าแซวเด็กคอนหวาน
เอานี่ตลกเหรอ
ไม่ออกทางแบบแนวแบบบูบูหน่อยไงต่างจังหวัดรักธรรมชาติ
อย่าตลกให้มากนะ
โทษครับแล้วไปแซวใครอีกครับเนี่ย
ไปแซวแม่ค้ามา แม่ค้าขู่ว่าจะเอาปลาทูตีหน้า
โอ้เดี๋ยวก้างบาดปากอันตรายมากเลย
หลังๆมานี่ผมว่าผมจะไปแซวเด็กอนุบาลแล้ว
เด็กสตรีคนชราคนสัตว์สิ่งของแซวหมดเลย แล้วที่มาปรึกษาคือทำยังไงไม่ให้โดนตืบเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ มันไม่ได้นะใจเรามันเกิดมาเพื่อแซวอ่ะมันเห็นแล้วปากมันต้องไปอ่ะมันใช่อ่ะแค่คนอย่างเราใช่จะแซวยังไงไม่ให้โดนตืบใช่ ปรึกษาถูกคนแล้วผมจะบอกเลยว่าการแซวคนเนี่ยบางทีฟังแล้วมันดูแบบคนโดนแซวมันรู้สึกไม่ดีอะนะจะทำยังไงให้เขารู้สึกดีขึ้นมาแบบไม่กระทืบเรา บุคลิกภาพกับน้ำเสียงสำคัญมากเลยเวลาแซวนะฮะยกตัวอย่างเลยสมมติอ่ะเห็นเด็กคอนแวนต์เดินมาเลยจะแซว แซวไงแซวไงเด็กคอนแวนต์เดินมา
เฮ้ย น้องสาว มีแฟนยังอะ
น่ากลัวมากแซวอย่างนี้น่ากลัวมากเห็นไหมหน้าตาน้ำเสียงเนี่ยมันทำให้เขาดูแบบโอ้โหดูแบบโมโหอ่ะไม่ได้เราต้องใส่แบ๊วลงไปเพื่อให้การแซวของเรามันดูน่าฟังมากขึ้นแบ๊วเลยแบ๊วเลยเฮ้ยน้องสาวมีแฟนเนี่ยเป็นแฟนกับพี่ป่ะ อ่ะลองลอง
ดูหน้าผมเนี่ย
ได้คนเราแบบใจอ่ะใจมันมารักกันแซวอ่ะทำยังไงอ่ะถ้ามันต้องยอมนายลองอ่ะเอาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยน้องสาว เป็นแฟนกับพี่ปะ
ใช่ใช่ไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึงเฮ้ยแรกเฮ้ยแรกนี่สำคัญเลยถ้าเฮ้ยต่ำมากไม่ได้มันดูไม่น่ารักอ่ะเฮ้ย เนี่ยหึมด้วยหึมเฮ้ยหึม ลองลอง
เฮ้ย
หึมหึม
เฮ้ย
หึมหึม
ฮึมฮึม
หึม
ฮึม
เออแล้วถ้ามึงฮะเพิ่มท่าเลยเพิ่มท่าเลยเฮ้ย เป็นแฟนกับพี่ป่ะหึมหึม
เฮ้ยฮึมฮึมเป็นแฟนกับพี่ปะฮึมฮึม
เฮ้ยมาเลยอย่างนี้มาเลยอย่างนี้เริ่มได้รอดแล้วแซวเด็กคอนแวนต์เงี้ยรอดต่อไปสมมติสมมติมีมีมีป้าเดินผ่านมาแซวไงป้าป้า
เฮ้ยน้องสาว
เฮ้ยน้องสาวอะไรป้า
น้องสาวพ่อ
โอ้อ่ะต่อต่อต่อยังไงต่อ
ขอตังค์ห้าบาทดิ
โอ้โหนี่โจรเลยอย่างนี้ไปอย่างนี้โดนโดนแจ้งตำรวจจับเลยหน้าตาเราน่ากลัวไม่ได้ต้องเปลี่ยนใส่แบ๊วลงไป เฮ้ย น้องสาว ขอตังค์ห้าบาทใน เปล่า
จะตายหรือยังเนี่ย
เกือบเหมือนกันลองลองดูลองดู
เฮ้ย
เออ
ขอตังค์ห้าบาทได้ปะ
ฮึมฮึม
ฮึมฮึม
โอ้ยแผ่วแผ่วทางทางแบ๊วอาจจะอันตรายอันนี้ไม่ได้เพราะแซวคนแก่มันมันอันตรายมากคนจะเกลียดเราง่ายมากเอาทางทุพพลภาพเขาว่าเขาจะสงสาร ให้มองตา ขอตังค์ บาทได้งับปัง ลอง
ให้น้องสาว
เออมันน่ารักตรงนี้
ขอตังค์ห้าบาทได้ปะ
แหบแหบกว่านี้หน่อยน่าสงสารน่าสงสารนิดนึงเขาจะได้ไม่ทำอะไรเราเฮ้ย
ให้
เฮ้ย
ให้
เฮ้ย
ให้
น้องสาว
ขอตังค์ห้าบาท
ไปบอก โอ้โหสุดยอดไม่ธรรมดานอกจากจะแซวอย่างนี้แล้วเอา เอาไปใช้ด้วยนะฮะนี่เอาได้นี่ใช้ได้ใช้ด้วยแปรงฟันให้สะอาดสะอาดลมปากหอมๆพอเวลาไปแซวใครๆเขาก็เอ็นดู ดีไหม
ถ้าไม่ดีนี่โดนกระทืบนะ
ยอมเลย ณโอกาสนี้ขอให้อำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยดลบันดาลให้น้องแคล้วคลาดปลอดภัยจากส้นตีนทั้งหลายทั้งปวงได้เถิดสาธุเพียง
เฮ้ย
ผมมาให้พรโอ้ยทีนี้ก็ขึ้นง่ายเหลือเกิน
อย่าตลก
อุ้ยครับผมครับผมโอ้เผลอแป๊บเดียวเวลาหมดอีกแล้วครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการเกลือรักษาทุกโรคได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
อย่าตลก